เพื่อวันนี้เป็นเอมด้วยเกม Obby but you have jetpack อะไรสักอย่างไม่ก็ you can fly ก็จะ jetpack โอ้ ก็อย่าลืมดูคลิปด้วยนะครับผม ไม่ใช่ดูคลิปให้จบด้วยแล้วก็ดูคลิปอื่นนะครับโก ฮู้ฮู้อะไรจ้า เชื้อเพลิงก็หมดยากมากเลยนะเนี่ย ผมบินมาตลอดทางเลยนะ อุ้ยหมดพอดีเรียบร้อย เรียบร้อย เดี๋ยวน้ำมันเติมครับ เฮ้ยนี่โหดจัด ถ้าเกิดน้ำมันจะเยอะขนาดนี้ให้ผมบินอย่างเดียวเลยก็ได้นะเอาจริง แบบบินเรื่อยๆแบบห้ามโดนพื้นอะแบบนี้เลยก็ได้นะ แต่พอถึงพอใกล้ๆเส้นชัยมันก็เติมให้อยู่ดี ดูด่านครับมันก็ไม่ได้ไกลใช่ไหม เลเวล10ผมว่าผมต้องผ่าน คลิปนี้คุณอาจจะได้ยินเสียงฟู เฮ้ยเผื่อไปโดนพื้นโอ้โหเรียบร้อย เนี่ยมันต้องเป็นอะไรแบบนี้นะ obby แบบจริงๆอะ ถ้าเกิดจะบินได้มันต้องเป็นอะไรแบบนี้ โอ้ my god โดนแล้ว มีให้สปินด้วย บัฟไงแล้วคือบัฟไง มันจะหมดแล้วโอ้จอดจอดจอดเอ้ยไม่โดนไม่โดน คือตอนเนี้ยผมพยายามทำ challenge ที่แบบไม่โดนพื้นนะ แต่ถ้าเกิดมันแบบมันบินแล้วอยู่ดีๆมันไปชนก็โดนอันนั้นไม่นับ ตอนลงก็ยากนะจริงโดนไปหลายรอบ แบบนี้ก็ได้รถน้อยมาก มันควรที่จะเป็นลาวา หลักตามความเป็นจริง จะทำทำไมได้ด้วยคุณลอยได้ แต่คือน้ำมันมันเยอะอยู่แล้วนะเกมนะมันเลยเป็นข้อเสียที่แบบมันง่ายมาก อู้ชูอู้ชู เกือบตาย เฮ้ยพี่ชายใจเย็น บูทพอดี ปึ๊บ อุ้ยไม่โดน โอ้ย ไหนก็โดนและเรียบร้อยเต็มๆ จะพยายามไม่ไอ้นี่นะ ไม่อยู่ตรงพื้น อ๋อ เป็นทางขึ้นอันนั้น แต่ผมไม่ได้มาทางนั้น คือง่ายๆคือผมมาผิดทาง ไม่รอด ไม่รอดอยู่แล้วจริง ผมไม่รู้ไงมันต้องลอยขึ้นไปบนนั้นอะ คือมันต้องเซฟตรงนี้ด้วย ผมลอยมาผิดอีกแล้ว มันมีข้างบนแล้วผมเพิ่งเห็น เฮ้ย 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 yes เหยียบก็ไม่เป็นไร เอ้า เอ้า ก็ตายเหมือนเดิม skip skip เลย skip เลย easy bro วัดมาตรงนี้ ผมน่าจะเล่นจนกว่าให้ผ่านแล้วก็จบคลิปนะ แถบข้างล่างนะ เพื่อบ่งบอกว่าผมอยู่ด่านไหน มันมีประมาณ50มั้งไม่รู้ดิ ผมเพิ่งตายแค่3ครั้งเองเล่นมา โยกวัด อ๋อเขาผมไม่คือประตูวาร์ปอันนั้นคือประตูวาร์ปผ่านแล้วผมไม่เข้าไง เนี่ยมันต้องเป็นแบบนี้ ลงไปดิ ลงไปเลย เอาลงไม่ได้ โดนไปหลายรอบอยู่เพราะไม่รู้ทางตอนนั้น เก็บน้ำมันอะไรบ้าง ปึ๊บลงไปไม่ต้องลง เดี๋ยวมันหลบไม่ได้ อ๋อมันเป็นประตูวาร์ปนึกว่าลาวา เบรอ โอ้ my god ด่านมันงงๆนะผมว่าไม่น่าลอยข้ามแบบลัดขั้นตอนเกมเลย คือเราห้ามลัดขั้นตอนเกมนะเอาง่ายๆไม่งั้นดาบคือดาบมันจะงงมากเรียกปกติเถอะ อย่าเล่นแบบตามผมเลย มันงง แล้วก็แบบไม่ต้องทำ challenge เหมือนผมก็ได้แต่ใครอยากลองก็ลองดู แต่จริงๆใครคิดจะทำ challenge นี้ก็ง่ายนะแต่มันต้องรู้ทางจริงๆยู ลงส่วนทางแป๊บ ปุ๊บต้องลงละ ไม่ได้จริงๆ คือดาบมันก็วกไปวนมาอย่างเงี้ย ลอยเอานะครับขี้เกียจปีน Let's go ลอยเข้าประตูวับ อีซี่ น้ำมันเยอะเกิน เอาจริงๆ ตัว ตอนนี้ผมกำลังงงนะครับว่ามันต้องไปทางไหน เกมมันทำให้ผมงง What ไม่น่าใช่นะอันนี้มันเขาวงกตนี่ โห ใช่ เกมด่ามันงงจริงนะว่าถ้าเกิดเราไม่รู้อะ ลอยลงแมปแล้วลอยขึ้นมาใหม่ น้ำมันแบบเยอะมาก Where the teleport อ๋อ ผมมาผิดเหรอ อ๋อ นั่นไง เอ้ย มันมีเลเซอร์ข้างบนเหรอผมเพิ่งเห็น เริ่มใหม่ เอาหยุดลอยเองวัด คือตอนนี้ไฟบ้านผมมันกระพริบไม่รู้เหมือนกันอะ วัด อยู่ อยู่ โอ้โห เนี่ยลบหลู่ลบหลู่โอ้โห easy จะผ่านไปมาผมแบบใช้เวลานานเพราะงงด่าน มันคือเรื่องจริงนะเอาจริง ลอยดิ ไม่ลอยเมื่อกี้ พี่ชายเล่นลิฟต์อีกแล้ว เฮ้ยมันไม่ลอยโอ้ จะถึงเส้นชัยละ easy What the hell โอ้ ด่านสุดท้ายแล้วมั้งเนี่ย จะถึงแล้วครับด่านสุดท้าย แล้วเราก็จะชนะเกมนี้ อุ้ย กู ยังไม่จบอีกเหรอ แต่ตอนนี้ใกล้แล้วครับ ใกล้ถึงแล้วนะ Let's go เราจะถึงแล้ว เราจะถึงแล้ว อีกนิดเดียวอีกนิดเดียว อีกนิดเดียว แล้ววันนี้ผมลืมบอกนะผมไปเล่นแบบ Blox Fruits มาใช่ป่ะแล้วเขาก็เอาผลเพนแล้วเขาก็บอกแล้วผมก็ใส่ผลอะไรสปิริตไปลืมเล่าตั้งแต่ต้นคลิปละ สปิริตไป <coughs> เขาใส่ผลเพน แล้วเขาก็แบบว่า แล้วผมก็ไม่เอาเพราะราคามันต่ำไง แล้วเขาก็บอกจะแจ้งตำรวจแล้วเขาก็บอกเขาอายุ19อะไรไม่รู้ผมก็เลยบล็อกเขาแล้วก็ออกจากเกม เขาจะได้ไม่มีหมอนจอยเข้ามาได้นะไม่รู้เหมือนกันว่าคืออะไรงงมาก เขาบอกว่าวันนี้ไปกันแล้วกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็ติดตามช่องอาทิตย์ Play ด้วยนะครับ โอเค bye goodbye.